สวัสดีผมแพนในวันจะมา reaction เพลงเจ้าสาวที่กัวฝนนะฮะเป็นเพลงของวันนี้ นะฮะ แสง เป็นเพลงของวันนี้นะครับผมเพลงวันนี้ก็คือ เพลงนี้แหละนะเดี๋ยวผมตัดช่อง พูดมั่วไปเลยตอนนี้ วันนี้คือวันตรุษจีนนะวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะฮะก็เลยเอาเพลงนี้มาดีกว่านะฮะนึกแบบครั้งที่แล้วบอกเพลงอะไรไม่รู้ลืม ลืมจริงนะคุณผู้ชมพูดผมบอกไปว่าไม่ลืมไม่ลืมท้าย อะไรวะ งง นะฮะว่าลืม ลืมลืมจริงอ่ะไม่รู้เลยว่าเอา ของวันนี้หรือของวันไหน นะฮะลืมจริงนะครับผมก็เอาเพลงนี้ไปก่อนแล้วกัน นะฮะก็โอเคผม เจ้าสาวที่กัวฝนถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันนะผม
เหตุอันใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้ รักเสียมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่จึงต้องหลอกตัวเองใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ท้องฟ้าใสยามฝนซา เปียกปอนกันมากลับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำ หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับ ฝน
โอเคผมก็จบไปแล้วนะฮะ นี่ ไฟมันสว่างนิดนึงนะมันจะบังหน้าผมนิดนึงก็ <laughs> เข้าไปด้วยไม่รู้อยู่ทำไมมันเอียงหน่อยแล้วกันนะเพื่อไม่บอกว่าแบบแสงมันบังหน้าเนาะ เขียนครับผมจบแล้วนะฮะ เป็นของล่าสุดอย่างที่ผมบอกไปก็คือของล่าสุดของวันนี้เลยนะฮะยี่สิบเก้ากุมภาเอ้ยยี่สิบเก้ามกราคมกุมภาเฉยเลยยังไม่ยังไม่กุมภานะอีกสามวันสามวันกุมภา อืมแล้วบอกยี่สิบเก้ากุมภา เดือนนี้ไม่ใช่นะ เดือนนี้ไม่มีด้วยนะปีนี้ไม่มีนะยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ไม่มีด้วยนะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้คลิปนี้จะลงวันที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามวันที่สามนะวันจันทร์ที่สามนะครับผม จันทร์ที่สาม ลงคลิปนี้เนาะ ก็ต้องบอกกันว่า ช่วงเวลามันก็ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะฮะแป๊บๆก็จะหมดเดือนมกราแล้วเดือนแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม โอเคผมหมดแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้า นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ